Hello.
ไอ้เฮียใหญ่นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวของก่อนโอ้เฮียโอ้เฮียกูโดนชุกช็อตเลยโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยโดดอือหืออือหืออือหมอบหมอบโอ้โหว้าว
So tell me, Yankee,
อืมคุณ จะไปเมืองนั้นใช่ไหมครับแหมมั่นใจได้เลยผมเนี่ย
why did you come to this horrible place?
ตำรวจท้องที่อ่า
As close to nowhere that I've ever seen.
แถวเนี้ยผมรู้จักดี
Let's just say,
เออผมเข้าใจ
looking for someone.
ถ้าคุณพาผมเข้าเมืองได้ผมจะจ่ายให้คุณ ร้อยหนึ่งโอ้ร้อยหนึ่งแหม
That someone must be very important, huh?
ค่าก๋วยเตี๋ยวเลยพอดี
The chief gave the orders himself.
<laughs> เดี๋ยวถ้าผ่านข้างทางแล้วแวะกิน บะหมี่ นะ
Help him, he said.
ผมอยากหิวกินบะหมี่บะหมี่ เกี๊ยวไม่มีร้านข้าวต้มเหรอ
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
หม้อปลาหัวไฟอะไรวันเนี้ย <laughs> แถวนี้มันหายากนะนาย
Maybe you did.
You have a strange sense of humor.
ในรถเนี่ย
I'm gonna let you in on a little secret.
เขาเป็นคนชอบกลิ่นกระถินนะเขาเก็บดอก กระถินไว้ในรถประจำเมื่อหลายอาทิตย์
Just between us. A lot of people have gone missing around here.
ก่อนเขาใช้ใบเตยกลิ่นเหม็นมากในรถนี้
Mm, and it's been that way for a while now.
แต่ไม่ต้องห่วงครับ คนพื้นที่คนแถวนี้เขาทราบดี
Well then,
ผมหวังว่า คุณจะ
should be just another day in the office, right?
ชินกับทางนี้นะเพราะผมต้องไปที่หมู่บ้านนั้น
Hmm. I mean, last week there was a search for some missing hikers.
เป็นภารกิจใหญ่ แล้วครับ นายเอ่อบอกให้ผมรู้ได้ไหม คงบอกไม่ได้
I'm sure you'll do your best to help me.
นี่มันเป็นภารกิจลับ <laughs> ไม่ต้องห่วงเขาคนพื้นที่เฮ้ย
This is it.
จอดรถแป๊บหนึ่งไม่ไหวปวดเยี่ยวนี่เอ่อนาย ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชิคช่องก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอร้านอาหารนะผมเรียกครับ
Make your call, Sam. I'll be right back. Yeah. Qué frío.
เฮ้ย
¿Te has bebido el bar entero?
ไอ้ไหนคุณพื้นที่จริงเหรอวะไอ้ไม่ต้องห่วงแถวนี้พื้นที่ฉัน
You smoke?
สนใจรับมะเร็งไหมฮะไม่เป็นไรผมไม่เอาเยี่ยมเลยดูดคนเดียวนี่มะเร็งล้วนๆบรรยากาศวังเวงไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่โอ้ยปวดฉี่โอ้ยขอจ๊อกๆหน่อยเถอะโอ้ยโอ้ยหาเสียงอะไรกุ๊กกิ๊ก
Vaya sitio más tétrico. Hey!
เฮ้ยใคร
¿Hay alguien ahí?
ผมคนพื้นที่นะลองเดินไปสำรวจหน่อยไอเราก็คนพื้นที่ซะด้วยไม่ค่อยคุ้นเส้นทางเท่าไหร่ปิดดีกว่าอืม
He sure is taking his time.
ผู้หมวดไปนานเกินไปแล้วนะ
Did he fall in?
ไปเยี่ยว ตรงไหนเนี่ย
Maybe you better go and take a look.
เอ่อ นายครับเอ่อ ลองไปดูเขาให้หน่อยได้ไหมครับ ไอ้เหี้ยกูก็ว่านอนสอนง่ายเนาะ
Oh, watch the car.
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับว่าคนพื้นที่น่าจะไม่เป็นไรแต่ฝากดูหน่อย
Wouldn't want to get a parking So much for helping me.
ไม่เป็นหาหรอกไอเวน เราต้องไปออกตามหาคนพื้นที่ เฮ้ยเงิน นี่แหละคนพื้นที่จะรู้ว่าเงินเนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างไอ้ถ้าเราไม่ต้องการปะทะได้ไหมอ่าไม่ได้แล้วแหละ <laughs> คนพื้นที่ยิงขาเดี๋ยวเอ้ยอย่าเคาน์เตอร์ได้นี่คนพื้นที่ ไอ้กูไปก่อนละ ไปประหยัดกระสุน ไม่ต้องห่วงฉากแรกจะไม่มีการบูล้างผ่านโอ้ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นพี่ ผมคนพื้นที่ ผมคนพื้นที่ เอ้ยผมคนพื้นผมคนพื้นที่มา เฮ้ย นี่ บอกแล้วอย่าเล่นกับคนพื้นที่เฮ้ยนั่นคนพื้นที่สองคนพื้นที่ก่อน เฮ้ยนั่นในตำรวจเนี่ย เฮ้ย เอานี่ไฟของคนพื้นที่พี่อ่ะไอ้รอดช่วยด้วยครับอ่ะคนพื้นที่เผาผม ผมไม่ใช่คนพื้นที่ ผู้หมวดอีกคนหนึ่งก็เป็นคนพื้นที่เออ เออกะตายเฮ้ย เฮ้ยคนพื้นที่ คนพื้นที่ ป้าเก่งเก่งคอลง เออโอ้ป้า acting ไม่ผ่านนะป้าเก่งคอรอก่อนเลยเฮ้ยชวับ เฮ้ยเข้าบ้านเฮ้ย ไอ้เย็นครับพี่ผมคนพื้นที่เหมือนกันเฮ้ยผมโตมาตั้งแต่เด็กเเวรกรรมละ ไม่เชื่อกันเลยว่าเราเป็นคนพื้นที่ เมื่อกี้ใครทำให้ป้าเก่งคอ เออกูหน่อยเลื่อย เฮ้ยชิบหายแล้วคนพื้นที่ตัวจริงมาเฮ้ยไม่ต้องขึ้นมาคนพื้นที่เฮ้ยกระโดดแบบคนพื้นที่นะ ไม่ได้แดกหรอกบอกเลย ไม่ต้องขึ้นมาป้าเออมันนั่นแหละเรียบร้อย ใจเย็นก่อนลุง คนพื้นที่
Oh, sorry.
เตะ แบบคนพื้นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวโลกโลกแป๊บนึงโลก เฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 คนพื้นที่คนกันเองทั้งนั้น ไอเฮียมีดพังโอ้โหกูไปก่อนละ เฮ้ยอย่าเพิ่งจับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่โอ้โหไม่เชื่อกันเลยว่าเราเป็นคนพื้นที่ อะ เฮ้ย
Present for you.
มา มา อีเฮ้ยมึงเคยดูจอห์นวิกไหมนี่ โอ้ยจะไปก่อนแล้วกู คนพื้นที่ปาระเบิดนี่ไง ไม่ตายเลี้ยงไม่โต เฮ้ยป้าเดี๋ยวก่อน โอ้ยหูกูก็ห่วงของแล้วเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
Sorry.
อุ้ยตายยังวะ ยัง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  โอ้เฮ้ยไม่ไม่ดีมั้งอ๋อเฮียเอ้ยเรียบร้อย แม่งเอ้ยมัวแต่หิวกู <laughs> โอ้โหกูก็โชว์ฟอร์มเลยคามอน ยัดตรงนี้เลยดีกว่า ยัดตรงนี้เลย ยัดตรงนี้แหละโอ้ยมันไม่เด้งเว้ย เดี๋ยว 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 ซ้ำนะไอ้เหี้ยใส่ลูก เดี๋ยว ซ้ำนะ ซ้ำนะ ล้มหน่อยเถอะไอ้เหี้ยหมดเฮ้ยหมดหมดหมดอ้าไม่ต้องลงรีบอ้าเดี๋ยวก่อนป้า เฮ้ยจ้า ระฆัง ใครก็ได้ทุบระฆังทีเออ ไม่ต้องขึ้นมา เออ เรืออยู่ไหนวะ เรือยังไม่ขึ้นมาก็โอเคโหแต่ลูกซองหมดแล้วอะ ขึ้นมาขึ้นมาให้มันขึ้นมา ให้มันขึ้นมา ไม่ไม่ขึ้นเหรอ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเยี่ยมเลยเดี๋ยวค่อยจับเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไม่ตายอีกรอบนึงเดี๋ยวก่อน โอ้ยเฮียระฆังมึงก็ไม่ดังนักนิง เฮ้ยดังแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตายไหม ระฆังดังแล้ว โอ้ย เกือบไปแล้วกู
La campana.
เออลักกับปันหน้า โอ้ยนี่มันระเบิดนี่ว่า
ปลดหัวขาดมัน
ทำไมมันไม่ปลด
พลาด มึงอย่าอย่ากลัวดิอย่ากลัวเออ
อ๋อเดี๋ยว ต้องรอบคอบต้องรอบคอบ
เออแหม
ต้องรอบคอบต้องรอบคอบเฮ้ยมีเสียง
อย่า ทำ
เฮ้ยผมบุกมาแล้วเฮ้ยอย่านะป้า
เงื้อรอไว้เลย
เออ เออ
โอ้โหกะเอาตาย
บอกมาลูกสาวอยู่ไหนจะไม่มีการเล่นไม้อ่อนทั้งนั้นผมบอกก่อนเลย เออ ไอตัวใหญ่ไหม
Hello.
ไอเฮียใหญ่นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเฮียออกไม่ได้ ไอเฮียออกไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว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 
ค้อนมาด้วย
โอ้โหเดี๋ยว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 ไอ้ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
มันล่ำเลย จริง
ไอเฮียดีๆก่อนหมูหมู โอ้มาอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก่อนเลยเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มึงไม่ต้องลุก ไอ้หมูออกเอ้ยโอ้ยชิหมูไม่ยอมออก หมูไม่ออกหมูไม่ออกโอ้จะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหพี่ เฮ้ยมึงโดนกูมึงโดนกูอ้าไอ้โอ้แม่งไม่สะเทือนเลย <laughs> เออมึงไม่สะเทือนกันหน่อยเหรอ
กระเด้งออก โดนทีไปกระเด้งออก
อีกดอกหนึ่ง
เขียนฝัง
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้จะตายจะตายตายได้เนี่ย ตายได้ตายได้เดี๋ยวเดี๋ยวตายได้ตายได้จังหวะนี้ตายได้สมผสมอันนี้อันนี้ โอ้ยตายได้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวได้กินดิกินมึงอย่าลอกดิลีออน กินกินกินแล้วโดดโดดโดดไปไปไป
ตัว จ้อง
เออนี่โถเอ้ยแน่ไม่กี่นัดก็ตายนี่หว่า โอ้โห ได้ของว่ะ อยากเจอพ่อค้าแล้วตอนเนี้ยโอ้ยเดี๋ยวอ้าวเฮียนั่นไงให้กดอีโอ้โหโอ้โหอะไรวะกดถูกก็ดิโอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหมึงนี่แม่งอยู่ไหนวะเนี่ยเปลืองเลือดเลยเย้ย
ตาย
โอ้โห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 ตุ้มตุ้มตุ้มเออตุ้มตุ้ม โอเคมีคนผ่านมา ขอบคุณมาก อ้าวเฮียโอ้โหดีจริงๆตากูก็เตอโอ้โห โอ้โห ไอ้เฮีย เออดีจริงๆนะอือหือมึงวางไว้ตอนไหนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเติมเลือดก่อนอีกทีนึงจะหาว่าไม่ยอมใช้ อืมเดี๋ยวจะหาว่าไม่ยอมใช้ เอ้ยเดี๋ยวดิเออเดี๋ยวจะหาไม่ใช้มึงโอ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยดักหน้าดักหลัง โอ้ยเฮ้ยให้กูไปก่อน ไอ้ดัดมึงเออไอ้ระเบิดตุ้มตุ้มเออตุ้ม เอ้ยปล่อยให้กูเข้าไปเอ้ยให้กูดูเข้าไป เอ้ยโอ้ย ติดติดอีกแล้วข้างในมีระเบิด ติดติด โอ้ยตรงนี้เลย เสียงมันเช็คเสียงมันเช็คเสริม เฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ยกำลังซ่อมบ้าน อืม ไม่ได้ไม่ได้ มีดนี่สำคัญมาก อ้าว แล้วกูก็ไปเหยียบเล่นทั้งนั้น โดด ดีมากเปิดไฟ เฮ้ยเหมือนจะมีคน เฮ้ย แก้ก่อน เฮ้ยงอช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ นี่หนวดกูหายเลยพี่เวนหนวด กู
Seemed like you really wanted to talk.
แกโดนจับมาที่ได้ไง
How observant.
ไม่ต้องถามหรอกช่วยกูก่อนแล้วกัน
Say, uh,
เฮ้ยฉันโดนคนในหมู่บ้านจับมา
you got a smoke? You know, those things will kill you.
ฉันจะต้องช่วยนายใช่ไหม
Oh,
แน่นอน
well, maybe just
เห็นอย่าง นี้มึงจะไม่ช่วยกูหรือไงช่วยหน่อย แกมัดให้ด้วย มีคนมาอุ้ยชิบหายมีคนมา อืม
Yeah, stop right there!
เฮ้ยหยุดนะผมไม่ปืนเฮ้ยปืนกูไม่กลัวบีบคอแล้วก็ปาทิ้งมา ค่อยๆเดินไปแล้วช้าๆกูบอกแล้ว แรงมันเยอะ อืมนี่ไงยา อยากโดนฉีดไหมโอ้ลีออนมึงแม่งสลบง่ายจังวะ ค่อยๆไปแล้วก็จึก แกจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ฉันฉีดให้แก แกจะต้องร้องขอเพราะว่าแกติดเข้าไปแล้ว ตกใจเล็กน้อย เฮ้ยระวังโอ้โห ลีออน เฮ้ยจะสู้จะสู้เฮ้ย นี่ไงโอ้โหยังก็เฉินหลงเฮ้ยล็อกเอาไว้เออแล้วดึง ช่วยด้วยครับ หายใจไม่ออก ดึงไว้ดึงไว้ จ้า เคลีออนแม่ง เก่งว่ะ กุญแจ เอาละ
Hey, we're not done here!
กุญแจเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งนะลีออนอ่าโอเคอยากได้ไปเก็บตรงนู้นไป
Later, amigo.
เว้ยเฮ้ย ไว้ใจไม่ได้สักคน เราจึงที่ออกจากที่นี่ เฮ้ยนั่นมีดอ่า เฮ้ยโชนี่ไง เฮ้ยผู้กำกับสั่งมาบทนี้ต้องเชือดอึก ไม่ต้องเกรงนะ เดี๋ยวของก่อนโอ้เฮียโอ้เฮียกูโดนชุกช็อตเลยโอ้โหไอห่าเอ้ย
นับเปล่าโดนไปกี่ครั้ง
โอ้นี่โดนไปเยอะแล้วนะเนี่ยเอาแถมเข้าไม่ได้อีก เสียงอะไรก๊อกแก๊ก
Over here.
ตามมาอยากได้ของดีเปล่า เอาละวันนี้ มีของมาขายผมไหมเอ้ยผมเป็นพ่อค้าอยากได้อะไรก็บอกขายก่อนเลย
Something new for you.
นี่เลยขายให้หมด เฮ้ยโอ้โหขายปืนได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเราวิ่ง speedrun เลยแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านนี้ก่อนปึ๊บแล้วทะลุไปทางนั้นเฮ้ยลุย โดดโดด หลีกเลี่ยงการปะทะได้มากที่สุด ไอ้เฮียล็อกโอ้โหดีจริงๆ เออไม่มีอะไรครับแค่ผ่านทางมาเฉยๆ ยุทธวิธีที่ผมผูกฝึกมาทั้งหมด เฮ้ยกุญแจ กุญแจ เดี๋ยวลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเอาไงก็ได้วะกู ออกก่อน ไม่ professional เลยนะลีออน รอหน่อยเถอะ เฮ้ย เออ
แม่งปาระเบิดใส่
สวมวิญญาณสวมวิญญาณสวมวิญญาณ ลีออน เติมเลือดก่อน เออ โอเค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 หลังชนฝาหลังชนฝา มา ไอ้เหี้ยหมด ขึ้นมาขึ้นมา ให้มันขึ้นมา โอ้โหโคตรเปลืองกระสุนเลยอะ กดที่กดกดกด หมุนหมุนเลียนหมุน เสียงมันมาแล้ว เดิน อือหืออือหืออือหมอบหมอบโอ้ว้าว
ไอ้นี่ถือระเบิด
ไอ้ข้างล่างมีระเบิด รอไปตรงนู้น
หลบได้เหี้ย
หลบได้หลบโอ้โหหลบได้ทีนึง
ไอ้สัตว์วิ่งเลย
หลบได้ไงวะเนี่ยเออ
ระยะใกล้ด้วย
เออ โอ้ยข้างหลังก็มี ไอ้โดดไม่ได้แล้ว ไอ้ตรงนั้นก็มีเดี๋ยวโอ้ยไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว เออ เออพี่ผมคนพื้นที่ช่วยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย อีป้าหลบอย่ายุ่งโอ้ยไม่ต้องจับหรอกเอ้ยจ้า อย่าให้กูหลังชนป่านะ โอ้ย เออ ยุทธวิธี ที่ผมฝึกมาทั้งหมด ผมคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว
Give me a break already.
เฮ้ยเชี่ยหมดหมดโอ้โหกระสุนโอ้โหปล่อยผมไปเถอะผมยังไม่มีเมียมีลูกเลย เออ
เฮ้ยไม่เคยเห็นนะ
อีกแล้วเหรอ
สเตล เอามือเอามือดมเอามือ
ภารกิจนี้ ไม่มีเวลาให้หยุดหายใจ
เดี๋ยวแม่งตดมาก่อนแล้วก็มือไป
โอ้โหตาเอดีจริงๆเลยเฮียเอ้ยแม่งเอ้ยโอ้เฮียโอ้จะตายเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตายเลยเหรอโอ้โห ไอ้สักกูรู้แล้วกูเข้าทางนี้แล้ว
มึงโดนก่อนนะ
มึงเมื่อกี้มึงเชือดกูอืมเมื่อกี้มึงเชือดกูเล่นนอกบท
วางกับดัก
มึงอีกคนนึงมึงเล่นนอกบท เสียงกากินะโอ้ได้ระเบิดไหมแกต้องใช้บ้างแล้วว่ะระเบิดเนี่ย
ผมไม่ได้ใช้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลย
โหตอนได้อยู่ในนั้นน่าจะใช้
อย่าง
ตอนที่มันรวมกัน
อย่างบู
กลับไปใช้ตัวใหญ่เลย
ใช่ เจอมึงก็ปาอย่างเดียวตุ้ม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  โอ้โหไอ้เหี้ยจ้าเอ๋จริงเอ้ยเดี๋ยว
เรื่อย
กูมีระเบิด อย่าเอ้ยนั่นไง เออกูมีระเบิดได้ข่าวว่าได้เดินสามพันนี่เอาไปแดกเลย
เอาหาย
เออเป็นไงล่ะเจ็บไหม ไอ้สัก ใครปลาขวาน
Present for you.
โอ้ข้างหลังไอ้เฮียเอ้ย สามลูกไม่เป็นไรเลย ป้าป้าป้า
อาจจะจำไอ้ขวานได้
เออน่ะโดนโดนน่ะนะ
ได้ แล้วก็ฟันรั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยข้างหลังตะตันแล้วนะ อืม อืม
ได้
อืม
ฟันแล้ว
อืมไอ้สเปะ เออ ให้มันรู้ซะบ้าง
เกลียดเลยคนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อน ใจเย็นพี่ใจเย็น มือใหม่มือใหม่
ตามใช้
เรียบร้อยไหม อ้าวโธ่
Stay down, all right?
ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่าให้ดูเงินดิ ไอ้ได้โอ้ยได้เอมเมอรัลว่ะเท่าไหร่วะเนี่ย
ได้
น่าจะแพงอยู่เนี่ย
ไอ้เชี่ยตรงนี้มันมาได้ไง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื
ใบไม้
มแหม
กิ่งไม้
โอ้โหนี่ถ้าไม่มีเสียงนี่โดนไปแล้ว ค่อยๆนะลีออน อ่า ตู เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันถึงโดนปิดไว้ อ้าวเฮีย ไอสัตว์ไม่แม่นด้วยกู
มาแล้ว
โอ้ย
ค่ะ
หน้าบ้านไม่เข้าเข้าหลังบ้านไว้ เฮ้ยจุ๊บอ่า โอ้ยไอ้เฮียตกใจไอ้สัตว์เอ้ยตกใจ
เจ็บ
โอ้โหพี่มาเข้าห้องน้ำโอ้ขอโทษครับแหมไม่รู้ว่ามาเข้าห้องน้ำอยู่ นอนคาส้วมไปเลยกันพี่โอ้ยอย่าปวดไหล่เลยกู นี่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  โอเค เสียงใครเดินมา เฮ้ยโหแล้วจะหมุนยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ เฮ้ยนี่ แค่หืมเชื่อไหมกูเก่งขนาดนี้วะเนี่ย ยอด Genius เฮ้ยค่อยว่ากัน สักอย่างหนึ่ง เฮ้ยโหดูซุปเซลเลอร์ต้องเจออะไรบางอย่างค้นห้องก่อน นี่กุญแจ อันนี้อ้าวเฮียแล้วไง ได้กุญแจแล้วไป <laughs> มาค้นบ้านกูเฮ้ยเดี๋ยวผมขอโทษเฮ้ยยิงยิงยิงไม่เข้าหรอกนี่โอ้โหลีออนไอ้เหี้ยไม่คิดจะหลบเลยเฮ้ยปืนเออ อืมมึงเข้ามาบ้านคนอื่นเขาห้ามค้นของรู้ไหม อืมอ่าเดี๋ยวกัดหูเขาให้
Has accepted the gift.
ผมขอโทษผมจะไม่เป็นโจรอีกแล้วเออ เฮ้ย เฮ้ยใครยิงหัวหล่นใครยิงหัวเป่ง อืมสาวชุดแดงนั่นใครกัน อยากจะตามไปดูแล้วเกินใครยิงหัวเบ่ง ดีนะที่มีคนมาขัดจังหวะไม่งั้นแกเสร็จฉันแน่ เดินไปอย่างสง่าผ่าเผย แม่งบีบคอกูแล้วก็ไป หยิบปืนขึ้นมา
Gift?
ไอ้เวรเลย
My blood?
ไอ้ส้นตีน อ้าว chapter two.